เขาไม่ได้เหวี่ยงครับ คือเขาแค่หน้า เป็นคนหน้าดุ
ไม่ใช่อะค่ะไม่ใช่อย่างนั้นเลย
จะมีช่วงหนึ่งที่เขาชอบไปร้านกาแฟแล้วก็รีวิว แทบจะเป็นแบบ กิจวัตรหลักเลยนะ กับการไปร้านกาแฟแล้วก็การหาร้านใหม่ๆไปอะไรแบบเนี้ยซึ่ง ก็ happy ก็ดีครับ มันก็เป็นความสุขของเพื่อนนั่นแหละ
เขาเป็นคนถ่ายรูปดีมากรูปส่วนใหญ่ในละครที่มาลงไอจีก็คือเจดถ่ายนะคะ
จริงๆเขาเป็นคนอ่อนไหวข้างใน อ่อนไหวข้างในมากด้วยซ้ำแต่ว่า ภาพเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่งคือถ้าคนที่รู้จักเนี่ยจะรู้ว่าเอ้ยจริงๆเขาก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเลยแหละ ใจเย็นๆนะครับเวลาแบบว่ามีคนมาแซวอะไรแบบเนี้ยก็จะค่อนข้างจะแบบว่า ฉุนเฉียวแต่เป็นฉุนเฉียวแบบตลกๆนะ
ต่าง
นี่ไงเห็นปะ
ความลับเลยที่ไม่เคยมีใครรู้โมก็ไม่รู้มาก่อนว่าเจดขี่จักรยานไม่เป็นแล้วในเรื่องนี้คือต้องมาขี่มอไซค์ซึ่งเป็นขั้น advance กว่าจักรยานก็โมต้องฝากชีวิตไว้กับเขาอะค่ะคิดดูว่าโมน่าสงสารขนาดไหน ชอบหลับในกองถ่ายหลับแบบหลับเลยแล้วก็อ๋ออีกเรื่องนึงสำคัญมากเจดเป็นคนที่ไม่พกเงินสดค่ะทุกวันนี้คือเวลาอยู่ในกองใช้เงินโม ขอเงินหน่อยเป็นมนุษย์เครดิตเขาบอกค่ะอ๋อฝากอย่างหนึ่งเพื่อนโสดนะคะจีบได้ค่ะเพื่อนโสด
ฝากด้วยครับชีวิตเพื่อฆ่าหัวใจเพื่อเธอครับก็ ละคร สนุก
ครบรสค่ะเรื่องนี้ดราม่าแอคชั่น
ทุ่มเท
comedy นิดหน่อย
นิดหน่อยโรแมนติกเยอะๆหน่อย
โรแมนติกเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมแล้วก็ภาพสวยงามครับผมพวกเราทุ่มเทมากๆเจอกันทางช่องวันครับ